ร้องได้ไหม
ใจแล้วจะไป
ถูกใจถูกใจต้องได้
สิ่งไม่ได้หลอกที่อยากจะคอยพอใช้ฟ้าหน่อยในบัญชีไม่พอใช้พอ
ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงตรง สี่สิบ องศา ที่เต็นท์ข้างๆ น่ารักมากเลย มาช่วยตอกสมอด้วย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ มาถึงแก่งลานรักแล้ว เราก็มางาน meeting นะครับ Springbar User Thailand นะครับ and Friend นะครับเป็นงานจัดขึ้นที่แก่งลานรักนะครับ ก็
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้เอ่อ เรามาถึงประมาณเที่ยงเนาะมาถึงประมาณเที่ยง ซึ่งมันก็แดด แดดแรงมากตอนนี้จะบ่ายสองแล้ว
บ่ายสองแล้วก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ โอเค
แดดก็ยังแรง
ก็ยังเปรี้ยงปร้างอยู่ สี่สิบ กว่าองศาเท่านั้นเอง
เท่านั้นเองนะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในงานกันอีกทีนะงานก็จะมีช่วงเย็นๆนะ ก็เราก็ตอนนี้ก็หามุมหลบ หามุม นั่ง เล่นเย็นๆก่อนนะแต่ที่แก่งลานรักนี้ก็ไม่มีน้ำแล้วน้ำแห้งแล้วนะ
ใช่
ตอนเย็นบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพยายามถ่าย บรรยากาศให้ดูอีกทีครับ
บ๊ายบาย
Baby shark baby shark baby shark ทิ้งกันไป
อ่าแนะนำก่อนนะคะ อันนี้ใครเอ่ย
พี่แมน
แมนคนตื่นเต้นหล่อที่สุดในสามโลกของเจ
โอ้โห สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
อ่าอันนี้พี่หมูบินนะคะ แอดมินค่ะ อ่าเราขอต้อนรับมา สองครั้งแล้ว แล้วทีนี้เราก็อยากให้ทุกคนมารอถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราถ่ายรูปแล้วเราก็จะมาคุยกับน้องแมนเต็มๆ ตอนนี้ถ่ายรูปก่อน
กี่โมงครับพี่ถ่ายรูป
เนี่ย
ห้าโมง
ห้าโมง
อีกสองนาที
อีกสองนาที อ่าเรียนเชิญด้านข้างนะคะ เรียนเชิญด้านข้าง เอาท่าป้องแก้มหน่อย ป้องแก้มหน่อยวัยรุ่นวัยรุ่น love love
พิธีกรท่าเยอะใช้ได้เลยครับ น่าน่าจะถ่ายรูปบ่อย
ผมก็เอาป้องแก้มหน่อย อ่า <laughs> โอเค
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณช่วยแกะแล้วเดี๋ยวพี่จะได้อ่าน อ่าสิบรางวัล อ้าวแม่นานเลยนะคะ ถ้าท่านไหนมีหมายเลขแล้วออกมาพร้อมกันเลยนะคะ เราจะได้
รางวัลแคมป์เราเหมาลาน
เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ แปดสิบสี่ เก้าสิบสองถามน้องนันต้องถามน้องนัน เก้าสิบสอง อ้าวแกงลานรักอีกสิบรางวัลนะคะ จับเลยครับ
นี่
เป็นไงบ้างตอนนี้บรรยากาศ
รางวัลนะคะ
ได้
การ
ได้ไปแล้วหนึ่งรางวัล
หนึ่งรางวัลอันนี้ของวีแคม
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม
ได้แคมป์เราเหมาลาน
วีแคมออกแล้วนะ
อ่ามา
รางวัลวีแคมออกแล้วนะ
ใครไม่อยากได้อะไรก็เชียร์
หนึ่งพันบาท
รอลุ้นต่อนะอีก
ให้คนอื่นได้นะครับ
เราลุ้นต่ออีกสองใบ
สองใบ ของรางวัลวันนี้เยอะมากเลยครับ
วีแคมออกแล้วนะอ้าวน้องแมนหนึ่งรางวัลครับ
รางวัลมา
ช่วยกันอีกห้าหก
ห้าหก
ห้าหกค่ะ หนูจะบอกว่าถ้าไม่ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้สิทธิ์แล้วนะ เพราะว่ามันไม่ได้กลับเข้าไปในกล่อง
หนึ่งหกศูนย์ถึงไหม
ถึง หนึ่งหกศูนย์ถึงไหมจอย
หมดหรือยังรางวัลหมดหรือยังรอบนี้
มีแมนจะแจกอะไรอีกแมนจะแจกอะไรอีกแมนมา
มีอีกโอ้โหย เยอะจริง
แมนมาเลือกเอา เราจะเอาถูกหรือแพงก่อนแค่นั้น
เป็นไงบ้างคุณแม่ได้อะไรมาบ้างตอนนี้
มอบหน่อยมอบหน่อยแจกอีกไหมแมน
แคมป์เราเหมาลานกับเทนชีแคมป์
แมนจะแจกอีกไหม
โอเค
ๆถ้าพี่อยากแจกก็ก็ได้
แมนอยากแจกอะไรอ่ะ
ของรางวัลเราจะได้ไหมเหลืออีกใบเดียวเองนะ
มาแมนเลือกแมนเลือกเจ๊เจ๊จะแจกอย่างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้แดก เอาถ่ายรูปค่ะ อ้าวยินดีกับหนึ่งสามแปดกับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณยูนิโตะมากนะคะขอบัตรขอบัตร
โอ้ตายแล้วใช่ค่ะ อืม โอ้โห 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 ไปนั่นดูน้อง <chuckles> เอ้ย น่ารักจังเลย
ย้อนนั่งก่อนย้อน นั่งนั่งนั่งลูกนั่ง คอย ตวงคอย
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเก้าโมงแล้ว
ใช่
เราเก็บเต็นท์อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
เก็บไวมากเลยเนอะอืม
เตรียมตัวกลับ เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว
อืม
เก็บไวมาก เพราะว่า
ไอจุดที่เรากางอ่ะมันเดี๋ยวแดดจะมาอ่าใช่แดดมันจะมา
แดดมันมาแล้วใช่ ประมาณแปดโมงแดดมันก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วเนาะ
โผล่ขึ้นมาแล้ว ครับใช่
อืม แล้วก็ที่แก่งลานรัก คือมันตอนนี้มันไม่มีน้ำ อากาศมันก็จะแบบร้อนอบอ้าว
อืม ใช่
มันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติของเดือนเมษายน <laughs> ใช่
มันควรจะเป็นอย่างนั้นแหละมันควรจะเป็นอย่างนั้นอืม
แล้วก็ อ่า บรรยากาศเมื่อคืน
เป็นไงบ้างสนุกสนาน
ก็ สนุกสนานของรางวัลเยอะ
อืม โอ้โหเยอะ
แล้วก็เพื่อนเพื่อนเยอะมีเต็นท์แบบหลากหลายแบรนด์
อืม ไม่ใช่ว่าจะ Springbar อย่างเดียวนะอืม
ใช่ มีเต็นท์สวยๆเยอะเลย แล้วก็มีไฟ
อืม โอ้โห
สวยๆ เพียบ
เพลิดเพลิน
อืมเพลินกับ
เพลิดเพลินงานจัดดีมากนี่ขนาดครั้งแรกนะเนี่ยที่เขาจัดนะ
แสงไฟมาก ใช
โอ่้
แล้วก็นัก นักร้องก็ร้องเพลงเพราะเนาะ
อืมสนุกสนานกันไปแล้วเราได้รางวัลไหมคุณแม่
ร้องเพลงเพราะ เราได้รางวัลมา <chuckles> ก็คือเราส่งชิงโชคสามใบ เพราะว่าเรามาสามคนมีลูกชายอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม กับลูกชายด้วยใช่
เราก็ได้มาสองรางวัล
อืม
ได้แคมป์เราเหมาลาน
อืม
กับเทนชิแคมป์ที่เพชรบุร
<chuckles> อ๋อต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยเนาะ
ี ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
อืมแล้วไงก็เราจะมีโอกาสไปเยี่ยมเยียนและอาจจะรีวิวเนาะ
ขอบคุณพี่ๆพี่แป้ง
อืม <chuckles>
พี่ๆ ทุกคนที่จัดงาน
ใช่ อืม
ดีมาก
ใช่ดูแลดีตอนเช้าก็มีข้าวต้มให้กินด้วย
ใช่ มีข้าวต้มให้กินด้วย
อย่างอร่อยเลยโอ้ เพิ่มพลังงานให้กับ เอ่อนัก camper ที่เขากำลังเก็บเต็นท์เนาะโอ้ใช่ใช่
เก็บของ <chuckles>
โดยรวมถือว่าดีมาก
โอเค ใช่ เดี๋ยวเราจะกลับแล้ว
มูฟและ อืม
เดี๋ยวคราวหน้า ไปแคมป์ที่ไหนก็จะถ่าย บรรยากาศให้ดู
อืม
อีกทีหนึ่งนะคะ
อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะ
อย่าลืมกด
อืม
ติดตาม
อืม
แล้วก็กดดูช่อง น้อยๆของเราด้วยนะคะ
ช่อง FINAL Family Trip นะครับ <laughs> บ๊ายบาย
โอเค <chuckles> บ๊ายบาย